AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆจาก วันนี้เราสู่ในช่องของ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของเวลาการทำน้ำยาเร่งรากครับ เอามาปลูกต้นพุดศุภโชค จากคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ ที่ผมเคยสอนการทำน้ำยาเร่งราก แล้วก็เอามาปลูก เอามาปักชำกิ่งพุดศุภโชคอะครับ ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง อันนี้ก็คือคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ ก็คือเอากิ่งพุดศุภโชคที่ต้นแบบ วัยรุ่นต้นรุ่นหน่อยอย่างเงี้ยกิ่งรุ่นหน่อยเอา มาปักชำไว้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาเร่งราก สามารถเพื่อนๆสามารถไปตามดูได้นะครับ ว่าวิธีการทำน้ำยาเร่งรากทำยังไงอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือแช่เอาไว้เรียบร้อยละ แช่ไว้ประมาณ3ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เอามาปักชำในดินที่เราเตรียมไว้เลยครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ ผมจะพามาให้ดูผลว่า ปักชำไว้ประมาณ15ถุงมั้งครับ ว่ามันรอดสักกี่ถุง เราก็ยังเป็นมือใหม่ในเรื่องนี้นะครับ เราก็เป็นฝ่ายที่ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ศึกษาแล้วก็พัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่ารากมันงอกไหมส่วนใหญ่ที่รากมันจะงอกครับ คือรากมันจะงอก มันก็จะงอกจากข้อต่อต่างๆของกิ่งมันนั่นแหละครับ ที่รากมันจะงอกออกมา อันนี้คือช่วงแรกๆที่ปักจะเห็นว่าใบยังเยอะอยู่ เพราะว่าบางทีเราก็ต้องตัดใบทิ้งบ้างอะไรทิ้งบ้างนะครับ เพื่อให้รากมันงอกใหม่ ส่วนอันนี้จะเป็นล่าสุดครับผม มันมีดอกงอกออกมาได้ด้วย ก็แสดงว่ามันรอดแล้วครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันมีใบอ่อนๆใบอ่อนงอกแตกขึ้นมา ก็แสดงว่ามันมีรากเกิดขึ้น บางต้นมันไม่มีใบแตกขึ้นมา ก็แสดงว่ามันอาจจะตาย รากไม่เกิดอย่างเงี้ยครับ มันสลัดใบเก่าทิ้งเพื่อเปิดใบใหม่นั่นแสดงว่ามันเริ่มรอดแล้วครับผม ส่วนใบไหนที่ มันแตกงอกออกมาใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ มันจะรอดทุกต้น ทีเนี้ยเราก็เลี้ยงมันไปเรื่อยๆ จนกว่ารากมันจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆ เราก็ค่อยเอา เราก็ค่อยเอาไปปลูกในแปลงปลูกในถังอะไรในถุงอะไรอีกครั้งนะครับผมในอนาคตผมก็มองไว้ว่าผมอยากจะ เพาะพันธุ์ดอกไม้ขายเหมือนกันนะครับเพาะกิ่งปักชำอะไรอย่างเงี้ยขายเห็นไหมครับตอนนี้บางต้นก็ ไม่แตกใบบางต้นก็แตกใบอ่อนออกมาแล้วแสดงว่ารากมันเจริญเติบโตได้ดีแล้วมันดูดซึมสารอาหารต่างๆได้โอเคแล้วอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแตกใบต่างๆออกมา คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับวันนี้มาให้ดูอัปเดตล่าสุดโอเค แสดงว่า10กว่าต้นก็รอดเยอะอะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับต้นพุดศุภโชคของผมรอดแล้ว